การที่คุณสามีนะคะมาขอมีโลกใบที่สองนะคะ นั่นหมายความว่า เขาไม่ได้รักคนใดคนหนึ่งค่ะแต่ว่าเขารักตัวเขาเองมากกว่า ทีนี้ก็ไม่ได้หย่าไม่ได้อยากหย่ากับ ภรรยา นะคะเพียงแต่ว่าขอมีเพิ่มเท่านั้นเองจะได้ช่วยมาช่วยเหลือกันจะได้แบ่งเบาภาระจะได้ช่วยกันทำมาหากินจะได้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่จะอ้างมีความสามารถในการเลี้ยงดูได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆเราเป็นภรรยาเนี่ยเราก็ต้องกลับมาทบทวน ว่าเราทนได้ไหมถ้าเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความอดทน ก็ต้องถามตัวเองว่าจะอดทนไปได้นานสักเท่าไหร่ ที่สามีจะไปมีคนอื่นอีกหนึ่งคนจะอดทนต่อการพูด จากครอบครัวจากเพื่อนจากญาติจากพี่จากน้องจากคำถามต่างๆจะอดทนให้มีสองบ้านได้ไหมกรณีที่บ้านนี้ก็มีลูกบ้านอีกบ้านนึงก็เกิดมีลูกขึ้นมาเหมือนกัน จะอดทนกับการแบ่งเวลาแบ่งเงินแบ่งทองแบ่งทุกอย่างแบ่งมรดก อดทนได้ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็ต้องกลับมาถามตัวเราเองถ้าวันนี้เราบอกว่าโอเคเรายอมเราทนได้ ก็ต้องถามกลับไปว่าทนได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าและอีกฝั่งหนึ่งเขา ยอมทนหรือเปล่า มันก็ต้องยอมทั้งสองฝ่าย แล้วตัวกลางตัวสามีก็ต้องมีความยุติธรรมเท่าเทียม ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันเนี้ย คนทุกคนมีศักดิ์ศรี นะไม่ว่ามันจะมีเหตุผลอะไรมาประกอบกันก็แล้วแต่นะคะถ้าความรัก มันเกิดขึ้นมานะคะ แล้วมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความอดทน ครูก็อยากจะบอกว่าอย่าทนเลยนะคะ ก็บอกไปเลยว่าเราไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมเพราะจริงๆแล้วไม่มีภรรยา คนไหนหรอกที่จะยอมให้สามีไปมีนะเป็นส่วนน้อยมากๆนะคะ ไม่ยอมก็บอกไปเลยว่าไม่ยอมเพราะฉะนั้นวันเนี้ยถ้าวันวันเนี้ยอยู่ด้วยกันมาแล้วมันสุดทางแล้วมันต้องเกิดความอดทนละมันทนกันไม่ได้เพราะรักมันร้าวไปแล้วนะคะก็ควรจะเลือกที่จะ หย่าร้างซะก่อน แล้วก็ค่อยไปมีใหม่ซึ่งหลายๆคู่ที่เขาอยู่กันไม่ได้เนี่ยเขาก็ เลิกลาหย่าร้างแล้วเขาก็ไปมีคนใหม่คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้วแต่ นะคะเพราะว่าก็เลิกไปแล้วเขามีใหม่เขาก็ไม่ได้ผิดเพราะถือว่าเขาหย่าร้างกันไปแล้วแต่ถ้า รักพี่เสียดายน้องไอ้เก่าก็ไม่เลิกไอ้ใหม่ก็จะเอาอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้ไหมว่าภรรยาเจ็บปวด แสนสาหัสมากคุณกำลังทำร้ายจิตใจเขาคุณไม่รักเขาเหมือนเดิม ความรักของเรามันไม่เหมือนเดิมอะไรที่เคยเป็นของเรามันต้องไปแบ่งหมดเลย อย่างเงี้ยทั้งเงินทั้งทองทั้งของทั้งทุกอย่างถ้ามีลูกก็ต้องมีลูกบ้านนั้นมีลูกบ้านนี้มันจะเกิดการอิจฉาริษยามันจะเกิดความ การแข่งขันกันหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้การสร้างครอบครัวมันต้องช่วยกันก่อ ช่วยกันสร้างค่ะ มันต้องสร้างเข้าไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งมันใหญ่มันโตเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แต่วันเนี้ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เลือกที่จะสร้างละ อย่างเงี้ยมันก็ ควรจะเลือกให้จบให้สวยๆไปก่อนแล้วค่อยมีใหม่ดีกว่านะคะดีกว่าต้องมา แสดงเจตจำนง <laughs> เห็นเพราะจริงๆมันคือความเห็นแก่ตัว นะมันไม่แมนเลย นะเพราะฉะนั้นวันเนี้ย คำพูดการกระทำของเราอ่ะเมื่อเราจะคิดจะพูดอะไรก็แล้วแต่มันก็อยู่บนพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรมนั่นแหละโดยเฉพาะทำกับคนที่เรารัก คำสัญญากับครอบครัวเขาคำสัญญากับพ่อแม่เขาอย่างเงี้ย คุณสัญญาวันที่คุณแต่งงานคุณก็สัญญาอย่างดีจะดูแลจะนู่นจะนี่พอวันเวลาผ่านไปไม่เท่าไหร่ คุณขอมีโลกอีกใบหนึ่งนั่นแสดงว่าคุณรักคนอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ไม่มีใครทนได้นะคะมันเป็นความเจ็บปวดมากๆเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่า เราเลือกกันมาแล้ว มันมีเรื่องต่างๆในการสร้างครอบครัวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะถ้าเรากลับมาคิดใช้ชีวิตให้มันสนุกสร้าง กลับมาแก้ไขนะมองเรื่องเรื่องดีเพราะจริงๆถ้ามันจะแก่มันก็แก่ไปพร้อมกันแก่ไปด้วยกันมันเกิดปัญหามันก็เกิดปัญหาไปด้วยกันในครอบครัวมันมีความสุขมันก็มีความสุขไปด้วยกันเพราะฉะนั้นวันเนี้ยเราเลือกกันมาแล้วก็จับมือกันให้มั่นค่ะแล้วก็ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต แล้วปัญหามันจะไม่มีเพราะมันคือครอบครัวเดียว แต่ไอ้ที่ปัญหามันมีอ่ะเพราะว่าจิตมันไปอยู่ที่คนอื่นมันก็เลยเปิดเกิดปัญหาเห็นไหมคะบางคนไม่ยอมก็เกิดปัญหา อ่าหลายๆขึ้นในครอบครัวมีการยิงกันมีการฆ่ากันมีการอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ เรื่องการพูดคุยเรื่องการสื่อสารในครอบครัวเรื่องการปรับความเข้าใจต่างๆนะความให้อภัยความสงสาร มีความเมตตาซึ่งกันและกันความรักมันน้อยลงนะคะแต่ความผูกพันมันก็จะเยอะขึ้นเพราะเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเมตตาความสงสาร อย่าเอาความเบื่อเข้ามานะเพราะในวันที่เราไม่พร้อมเราก็มีเขานี่แหละในวันที่ยังเป็นครอบครัวเล็กๆเราก็มีเขานี่แหละ ในวันที่เรายังไม่มีอะไรเลยแล้วมาวันนี้มันเกิดมีขึ้นมาเขาก็มาอยู่ในโลกของเราที่ทำให้เราก็มีความสุขมาตั้งหลายๆปีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอวันหนึ่งอ่ะเราก็จะทิ้งเขาไปอย่างเงี้ยทั้งๆที่มันก็ยังมีความรักกันอยู่ อย่างเงี้ยก็ไม่มีใครอยากเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะมันก็เป็นขึ้นชื่อว่าหย่าร้างเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเลิกรักกันแล้วรักมันร้าวก็อย่างที่ครูบอกจบอย่างสวยๆนะเป็นเพื่อนกันเป็น พี่เป็นน้องกันเพราะบางทีคนมันอยู่มาจุดหนึ่งอยู่กันไม่ได้ก็เลิกกันไปอันนี้ก็เป็นปกติหลายคู่เขาก็เป็นนะคะแต่ถ้าในขณะที่ยังรักกันอยู่ยังสร้างครอบครัวแต่อยากจะมีโลกอีกใบหนึ่ง อย่าทำเลยนะคะมันเป็นการทำร้าย ทำร้ายจิตใจกันนะของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างแสนสาหัสเลยเพราะฉะนั้นก็จับมือให้มั่นนะคะมีปัญหาที่เกิดขึ้นก็ช่วยกันแก้ช่วยกันไขอย่างที่ครูบอกช่วยกันก่อช่วยกันสร้างให้มันเกิดความมั่นมั่นคงใช้พื้นฐานความรักที่เคยมีการให้อภัยนะคะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะจับมือกันเดินไปให้สุดทางนะจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ